เอาละครับสวัสดีครับผมเกมเมอร์มิ่งนะฮะวันนี้อยู่กับเกมเทพนะฮะ เอานะฮะตอนนี้กำลังเช็คอินโหลดนะฮะ ผมก็เล่นไปตัวนี้เลยนะฮะ ซึ่งรู้จักประมาณเนี่ย จะลักษณะเหมือนแบบเป็น assassin อะ Entering game Tips recommend you update the game under Wi-Fi นะฮะอาจจะมีเสียงแมลงก่อกวนสักนิดหน่อย โอเคฮะ เริ่มเกมฮะโอเค เราเริ่มกันเลยฮะ วันนี้ผมจะมาเคลียร์ stage นะฮะ แบบ ยังไง คือแบบผมเล่นไปแล้วไง2 วันอะ เนี่ย2 วันอะเวล31 BR 32,000อะ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนนะที่โหด นี่ฮะของที่ผมใส่อยู่ อันนี้ก็แบบ สู้เสร็จแล้วได้มา แต่ที่โชคดีรีบๆอ่ะมาฮะ เกมนี้จะมีแบบระบบที่แบบเล่นด้วยมือ เล่นอัตโนมัติกับ เอาว่ามาสู้ด่าน3ดีกว่าฮะ1กับ2ปล่อยไว้ฮะ มาสู้ด่าน3ดีกว่า15 ด่านฮะมาเริ่มเลย ผมว่าฟันทีน่าจะตายแล้วแหละ เพราะว่า BR ที่มันกำหนดคือ 8,500 โอ้ จริงด้วยเดี๋ยว เนี่ยไอ้ปะฟันสองทีปุ๊บจะพุ่งเข้าไปหา พุ่งติดกับแพง อันนี้ฮะเป็น skill 2แต่การใช้ skill จะอยู่กับที่ทุกตัวนะฮะ อ่ะบอสใช่ไหมบอสใช่ไหมบอสใช่ไหม ตายซะ เอาละฮะจบแล้วฮะ stage แรกฮะ พอสู้แล้วก็จะมีให้เลือกการฮะ โอ้ได้แพ้ได้ทอง แล้วรองเท้ามือสังหารนะ เอาฮะด่านที่2ฮะ ลุยครับ เมื่อกดอันนี้ด้วย โอ้โห พุ่งทะลุที โอ้โห ไม่ assassin จริงว่ะ เราเก็บ stack ไว้ให้ได้ฮะ ปุ๊บปุ๊บ นะ แล้วการโจมตีครั้งต่อไปจะเป็นการพุ่ง ปืด ยังฮะ มันตายง่ายไป ulti จะใช้ไม่ได้แล้ว ตายนะฮะ ขาดลอยครับ ขาดลอย เอางี้ก่อน แรกๆมันก็ผ่านได้ใช่ไหม ผมเอา 11 ถึง 15 เลยดีกว่า อย่าง มาฮะ 11 ถึง 15 11 มันจะมีด่านให้เก็บของฮะ แบบเราไม่ต้องสู้แล้วไปด่านต่อไปได้เลยฮะ โอ้โห ลืมดูฮะ โอเค การโจมตีครั้งต่อไปนี่แน่ เออ Let's go let's go ปอบป่าละนะ โอเคมา เรียบร้อย บอสอยู่นี่ มา ฮะ เนี่ย ulti จะมาฮะ เดี๋ยวเราจะรอนะฮะ อันนี้คือหลอดเลือดบอสเอาลงมา โอเค ฟัน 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 สองหลอดใช่ไหม ulti เลยครับ โอ้โห เรียบร้อย แต่ตอนนี้ก็มีเสียงฟ้านะ เพราะว่าเป็นพายุฤดูร้อนหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ โอ้โห ถ้าเกิดเราสุ่มอย่างเงี้ย ได้แน่นอน มาด่านที่ 13 อะ 17,000 มา อย่าชักช้า ถ้ามีเสียงจากข้างนอกแบบทีวีอย่างนี้ก็ต้องขออภัยด้วย นะ ว่าผมกดเปิดเสียงทีวีเลยหนึ่งนะ สำหรับเกมนี้มี3สายนะฮะ สายเวทที่เป็นป่า ผมว่าสายดาบใหญ่มันมีดาบใหญ่ น่าจะดีสุดแล้วล่ะ ลาก่อนมั้ง มองไม่เห็นหลอดเลือดฮะ โอเค ถือว่าตายแล้วล่ะ ต่อต่อ อย่าไปเสียเวลาครับ แต้มสายฟ้าจะหมด อ่ะให้ตีเลย ได้ อย่างนี้ก็ยอมได้ แล้วก็เก็บลิน แล้วก็โอ้ อันนี้แบบต้องโหดนะถึงว่าลงได้เงี้ยเพราะว่าโดนตีอย่างเงี้ยแรกๆเจ็บ เป็นพันเป็นร้อย มาเลย ศัตรูกำลังมา มาเถอะ บอสนั่นไง พุ่งไป 3,000 แล้วอะ อันตินะเอา โหถือว่าแรงมากฮะเรามาฟันธรรมดาเนี้ย ฟันทีละพันโอ้โหขี2,000เดี๋ยวฮะ บัฟดาบบัฟจากสัตว์เลี้ยงนะ ขอ งามงาม งั้นเรารอฮะเรารอฮะเราไม่รีบ เรียบร้อยฮะ สัตว์เลี้ยงตีตายนี่เลยฮะนี่สัตว์เลี้ยงผม เจ้าหมา <laughs> แต่มันก็โหดนะ สำหรับเกมนี้นะฮะ มังกรน้ำแข็ง นี่ฮะ23,000ไม่แต่ตะกี้ฮะ 19,000อยู่ดีแม่งก็เด้งมา23,000โอ้โหกว่าผมจะชนะโอ้โหกว่าผมจะหา นานมาก มาฮะเราอย่าไปรอเลยฮะ อันนี้อย่าประมาทนะบอสตีแรงมาก2,000 กว่า อย่ารวมกันอย่างนี้ดิ มันขึ้นที่สองทางผมขึ้นทางนี้ดีกว่า โอ้โหบัง โอเคฮะ มันแหลกนี้นะฮะ เราคนธรรมดาเราเก่งฮะเราเก่งเราเก่ง สกิลไปเลย ลด7หลอดโอ้โหลด7หลอดละโอ้โหเหลืออยู่5หลอดแล้วตอนนี้ ปั่นครับพี่ฮะปั่นพี่ จาก4หลอดเต็มฮะ ผมจะไม่กดยาสู้นะผมจะเฟี้ยวฟ้าว มะพร้าวแก้ว ขอ ล้มไปดิ ล้มดิฮะเรียบร้อยฮะ ชิบหายละ The Fall of Dark Lord มันจะเป็นบอสที่โหดที่สุดนะ มาด่านเป็น stage หลักนะฮะ อันนั้นมันอันเก่าไงอันนี้มาอันใหม่ฮะมา มันคือแบบมันเปลี่ยนด่านไงเออ เนี่ยฮะอันนี้ตัวหยาบใหญ่ ถือว่าโหดนะปกป้องคริสตัลโอ้โห มันนะ และเราเกิดอยู่นี่ ไอ้เย็ดเข้ เดี๋ยวนะ ห้ามยุ่งไฟห้ามยุ่ง เหลือ 99% โอ้โห เราพยายามอย่าถ้าเกิดเป็นตัว assassin เนี่ยอย่าพยายามพุ่งนะฮะแต่ผมพุ่งไปแล้วไง นี่พาแล้วกู เรียบร้อยศัตรูกำลังมา อันนี้บอสแล้วใช่ไหม ใช่จริงด้วย มาไหมไอ้หลอดให้เอา จัดไป เรียบร้อย อยู่ขึ้นดาบ สักสองสามฐานนะตะกี้นี้ผมจะไม่ค่อยได้ลงนะเพราะว่า ด่านหลังๆอะคือแบบผมจะไม่ได้มาเล่นโซโล่แบบให้ดูอย่างนั้นนะฮะ มันแบบเกมเนี้ยมันต้องพัฒนาทุกวันไงเพื่อเก่งขึ้นทุกวัน มา ขออีกสองสามด่าน โอเค ขอสามด่านนะ อันสายฟ้าไม่พอซื้อเลยฮะ ร้อยแต้มมาลุยเลย นี่ฮะผู้หญิงฮะเป็นผู้หญิงเป็นเมย์นะที่นมใหญ่มากฮะ ทำไม ตัวนี้ถือว่าถ้าเกิดคนโหดในสู้สบายนะเพราะว่ากำลังตีตรงนี้อยู่และศัตรูกำลังเดินมาข้างหลังและตัวข้างหน้าเราตายแม่งก็พุ่งมาหาข้างหลังเลยแบบ ตัวที่แบบขี้โกง ถ้าเกิดคนเล่นโหดขี้โกงมาก เนี่ยฮะดูเนี่ย นี่ผมยังไม่กดดาบเลย โอเค กดดาบแล้ว เจอศัตรูอยู่ข้างหน้าหนึ่ง โอ้โห นี่บอสเลยใช่ไหม จัดไปชุดใหญ่ไปดับทั้งสอง อันนี้เป็นด่านที่ผมยังไม่เคยผ่านเลยนะ มาดูกันนะ เวลาต้องกดยาหรือไม่ ไม่ต้องแล้วล่ะ เนี่ย เราเลื่อนไปแบบไหมฮะ เป็นกระเฮียละ พุ่งไปเลย ปั่นไปอีกหนึ่งทีนี่ฮะหลอดเลือด จิ้ม หน้าไปดีโอ้นี่โอ้โหตีแรงมากเลยนะ ขอสักขวดแล้วกัน ตายด้วย skill นี้แหละ ไม่ตายเหรอโอ้โหเรียบร้อย 3-2 พอดี เช็ดเค stat ขึ้นรัวๆ ไม่ได้รับ item The fucking die เสื้อผ้า costume เหรอ Costume ดูตรงไหนอ่ะ โอ้โห อุปกรณ์ฮะ ไม่เกี่ยว ไม่เติมมาฮะขออีกด่านหนึ่งฮะ30,000ผมแค่ห่างอยู่แค่22,000เนี่ยนะ ผมไม่น่าจะไหวอะเนี่ย มาฮะอุ้ยฮะเลยอ่ะ โอ้โหไวมากไวมาก บอสอยู่เนี่ยโอ้โหอลังการกันแต่ เดี๋ยวนะไอหมีนี่มันอยู่ด่านน้ำแข็งไม่เหรอวะ เราจะไม่เสียเวลาฮะ อียา ตี damage ทีละ 9,000 ไอ้เฮีย ไอ้เฮียแม่ เอ้ยเอ้ยยาโอ้โห คืออะไรฮะพุ่งไม่ติด ติดกำแพงไอ้เช็ดแค่ มาออกมาตรงนี้มา ขอปานกันได้ไหมขอปานกันได้ไหมโอ้โหเลือดเลือด มันตีไปฮะตอนนี้ตามสุดท้ายฮะ เออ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 พาไปดิ เร็ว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 สิ โอ้โหหลบได้แบบดิจิตอลเลยฮะ ไปละ ไอเทมแบบสองสามอันสองอัน สามอันเออ ก็จะของนี้ น่านว่าแล้ว ว่าแล้ว มันเดายากฮะ อะไรอะ เอาละฮะสำหรับนี้นะฮะขอรับของก่อน เอานะขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้ครับ ดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ